ในห้วงแห่งกาลเวลาที่ความจริงไม่ได้อยู่ในมือผู้ชนะเสมอไป ยังคงมีเสียงกระซิบจากอดีต ซึ่งแม้จะไร้ถ้อยคำ แต่มันส่งแรงสั่นสะเทือนให้กับทั้งยุคสมัย ชายคนหนึ่งไม่ได้เริ่มต้นจากศูนย์ แต่ออกเดินจากจุดที่สูง พร้อมภาระที่ไม่ใช่ของเขาเพียงผู้เดียว เขาไม่ใช่แสง แต่ก็ไม่เคยกลัวเงา เขาไม่ใช่ผู้ครองเมือง แต่กลับเปลี่ยนแปลงดินแดน เส้นทางของเขาไม่เต็มไปด้วยชัยชนะ แต่เต็มไปด้วยบทเรียนที่โลกไม่เคยสอนใคร
บทที่หนึ่ง กำเนิดในเงาแห่งอิทธิพล และบททดสอบแรกจากสถานการณ์ที่คาดไม่ถึง ก่อนปี สองร้อยสิบเอ็ด ลองจินตนาการถึงเด็กหนุ่มคนหนึ่ง ที่ถือกำเนิดมาพร้อมกับโอกาสอันโดดเด่นและเส้นทางที่ถูกกำหนดไว้ เขาคือ ม้าเฉียว บุตรชายผู้เป็นที่รักของม้าเท้ง หนึ่งในผู้นำผู้ทรงอิทธิพลแห่งภาคตะวันตกเฉียงเหนือของจีน บิดาของเขาไม่เพียงแต่เป็นผู้บริหารจัดการพื้นที่ขนาดใหญ่เท่านั้น แต่ยังเป็นผู้กุมอำนาจการตัดสินใจสำคัญในดินแดนอันกว้างใหญ่ไพศาล ที่ซึ่งความงดงามของธรรมชาติ แฝงเร้นด้วยพลังอันเข้มแข็งของเหล่าผู้กล้า ในยุคสมัยที่ราชวงศ์ฮั่นตะวันออกกำลังเผชิญกับความท้าทาย อำนาจการควบคุมจากส่วนกลางอ่อนแอลงอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ทำให้ทุกหัวเมืองต่างแสวงหาหนทางเพื่อสร้างอิทธิพล และกำหนดทิศทางของตนเอง ผู้ทรงอำนาจมากมายเริ่มสร้างอาณาจักรแห่งความทะเยอทะยานในภูมิภาคของตนเอง ราวกับผู้บุกเบิกที่มองหาโอกาสในการเปลี่ยนแปลงภูมิทัศน์แห่งอำนาจ ม้าเฉียว ผู้ที่ได้รับการขนานนามว่าผู้นำรุ่นใหม่แห่งภาคตะวันตก คือผู้สืบทอดภารกิจอันยิ่งใหญ่ ไม่ใช่แค่ความรับผิดชอบในการบริหารจัดการกองกำลังและอาณาเขตเท่านั้น หากแต่ยังรวมถึงแรงกดดันมหาศาลที่จะต้องสืบสานเกียรติภูมิ และปกปักรักษาชื่อเสียงของตระกูล การสืบทอดอำนาจไม่ใช่เพียงแค่การรับตำแหน่ง แต่มันคือการรับไม้ต่อในการเดินทางที่ไม่แน่นอน การเดินทางที่ไม่มีใครล่วงรู้ว่าการเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นเมื่อใด ความสำเร็จอาจผันผวน และความสัมพันธ์ที่เคยแน่นแฟ้น อาจเปลี่ยนแปลงไปได้เพียงชั่วข้ามคืน ในช่วงวัยหนุ่มฉกรรจ์ที่ชีวิตควรจะเต็มไปด้วยการเรียนรู้และการพัฒนาตนเอง ม้าเฉียวกลับต้องเผชิญหน้ากับความตึงเครียดอันเข้มข้น ระหว่างบิดาของตนเองกับหันซุย ซึ่งเคยเป็นพันธมิตรที่ใกล้ชิด แต่ในวันนี้กลับกลายเป็นคู่แข่งคนสำคัญไปเสียแล้ว ในยุคสมัยที่ความสัมพันธ์มีความซับซ้อน ม้าเฉียวต้องอาศัยทั้งการปรับตัวให้รวดเร็ว ดุจสายน้ำที่เชี่ยวกราด และความมุ่งมั่นที่แข็งแกร่งดุจภูผาที่ไม่หวั่นไหวสั่นคลอน และนี่เองคือจุดเริ่มต้นของบทเรียนอันล้ำค่า ที่ถูกหล่อหลอมจากการเผชิญหน้าในสถานการณ์จริงสำหรับเขา บทเรียนที่ว่า โลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอน ทุกสิ่งสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา ไม่มีสิ่งใดคงอยู่ตลอดไป นอกจากการปรับตัว และการเรียนรู้ที่จะก้าวข้ามความท้าทาย
บทที่สอง จุดเปลี่ยน เมื่อบททดสอบครั้งสำคัญมาถึง และช่วงเวลาแห่งความสำเร็จอันสั้น ปี สองหนึ่งหนึ่ง ถึง สองหนึ่งห้า ช่วงเวลานี้แหละ คือจุดพลิกผันครั้งสำคัญในชีวิตของมาเฉียว โดยสิ้นเชิง มันคือจุดที่ชื่อเสียงของเขาพุ่งทะยานสู่จุดสูงสุด ราวกับดาวฤกษ์ที่ส่องสว่างบนฟากฟ้า แต่ในขณะเดียวกัน มันก็เป็นจุดเริ่มต้นของความท้าทาย อันยากจะรับมือ ซึ่งจะทิ้งรอยประสบการณ์ลึกซึ้งไว้ในหัวใจของเขาไปตลอดกาล เหตุการณ์ที่ด่านตงควาน กลายเป็นบททดสอบครั้งสำคัญ ที่ทำให้ชื่อของเขาถูกกล่าวขานไปทั่วแผ่นดิน ไม่เพียงแต่ในภาคตะวันตกเท่านั้น แต่ยังรวมถึงราชสำนัก และทุกหัวเมืองใหญ่ โจโฉ ผู้นำผู้ทรงอิทธิพลจากราชสำนัก ผู้เปรียบเสมือนผู้บริหารองค์กรขนาดใหญ่ ที่หมายมั่นจะแผ่ขยายอิทธิพลเข้าสู่ หันตง ซึ่งเป็นประตูสำคัญสู่ภาคตะวันตก และนั่น หมายถึงการที่เขาจะต้องผ่านดินแดนภายใต้การดูแลของม้าเท่ง และฮันซุย ในสายตาของโจโฉ พวกเขาทั้งสอง เป็นเพียงสิ่งกีดขวางที่ขัดขวางเส้นทางสู่ความทะเยอทะยาน และต้องถูกจัดการให้เรียบร้อย แน่นอนว่ามาเฉียว ผู้เปี่ยมด้วยความทะนงในศักดิ์ศรีและความรับผิดชอบต่อแผ่นดินของบิดา ไม่ยอมให้ดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์นี้ถูกแทรกแซง เขารวบรวมพันธมิตรที่เหลืออยู่ พร้อมด้วยกองกำลังที่เปี่ยมด้วยความภักดี เพื่อเผชิญหน้ากับยุทธศาสตร์ อันซับซ้อนของหวีก๊ก ซึ่งนำโดยโจโฉ ผู้ซึ่งได้รับการขนานนามว่าเป็นอัจฉริยะด้านกลยุทธ์ และในการนำทัพครั้งนี้ ม้าเฉียวได้แสดงให้เห็นถึงศักยภาพอันแท้จริงของผู้นำรุ่นใหม่แห่งภาคตะวันตกที่โลกรอคอย เขาไม่ใช่เพียงแค่บุตรชายของผู้มีอำนาจ แต่คือบุคคลผู้ชาญฉลาดและกล้าหาญอย่างแท้จริง ในการเผชิญหน้าที่ด่านตงควาน การเคลื่อนไหวทางยุทธวิธีที่แม่นยำ การตัดสินใจที่เด็ดขาดในสนาม ม้าเฉียวเคลื่อนไหวได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ กลยุทธ์ของเขาทำให้โจโฉถึงกับต้องปรับแผนการ และเผชิญกับสถานการณ์ที่คับขันอย่างไม่คาดคิด ชัยชนะครั้งนี้สร้างแรงสั่นสะเทือนต่อวุยก๊กทั้งแผ่นดิน ชื่อของม้าเฉียวก้องไปทั่วหล้า ผู้คนต่างแซ่ซ้องสรรเสริญในความกล้าหาญและวิสัยทัศน์ของเขา แต่ว่าช่วงเวลาแห่งความสำเร็จอันหอมหวานนั้น กลับอยู่ได้ไม่นาน โชคชะตามักนำพาบทเรียนมาให้ผู้ที่ประมาทหรือหลงระเริงในความสำเร็จเพียงครู่ ความสุขมักจะตามมาด้วยความท้าทาย และความรุ่งโรจน์มักจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลง หากขาดซึ่งความระมัดระวัง
บทที่ สาม กลยุทธ์อันแยบยลของโจโฉ และบทเรียนอันเจ็บปวดที่ฝังลึกในใจ ปี สองหนึ่งหนึ่ง ถึง สองหนึ่งห้า ขณะที่ม้าเฉียวกำลังเฉลิมฉลองความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ ซึ่งเป็นความสำเร็จที่เขาเพิ่งคว้ามาได้ ด้วยความพยายามและกลยุทธ์อันชาญฉลาด โจโฉกลับใช้กลยุทธ์การแทรกซึมที่เหนือความคาดหมาย เขาส่งจดหมายปลอมแปลงขึ้นอย่างแนบเนียน สร้างความเข้าใจผิด และบิดเบือนข้อความ เพื่อหวังจะทำลายความสัมพันธ์ระหว่างม้าเฉียวและหันซุย ข้อความที่ถูกบิดเบือนนั้น กลายเป็นกลไกเงียบที่ค่อยๆบั่นทอนความเชื่อมั่น และปลุก ความระแวงให้ตื่นขึ้นในใจของทั้งสองฝ่าย พันธมิตรที่เคยแน่นแฟ้น ดุจพี่น้องร่วมสาบาน ผู้ซึ่งเคยร่วมวางแผนเคียงบ่าเคียงไหล่กันมา กลับกลายเป็นผู้ที่มองกันด้วยความสงสัย ความสามัคคีที่เคยเป็นแกนหลักของความสำเร็จ พังทลายลงในพริบตา ราวกับโครงสร้างที่ไร้ซึ่งรากฐาน แผนของโจโฉสำเร็จ โดยไม่ต้องใช้กำลังทางกายภาพเลยแม้แต่น้อย เขาสามารถเอาชนะคู่แข่งได้ ด้วยการปลุกปั่นให้เกิดความแตกแยกจากภายใน ม้าเฉียว หัวใจของเขาถูกบีบรัดด้วยความเจ็บปวด และความผิดหวังอย่างแสนสาหัส ครั้งหนึ่ง เขาเคยยืนหยัดต่อกรกับอำนาจสูงสุดในแผ่นดินอย่างองอาจและมั่นคง แต่ในชั่วพริบตา ทุกสิ่งที่เขาสร้างไว้ด้วยความพยายามและความเสียสละ กลับถูกทำลายโดย ความไม่ไว้ใจและอคติที่มองไม่เห็น ซึ่งถูกโจโฉปลูกฝังลงในใจของพันธมิตรของเขา
ยังไม่ทันได้ตั้งตัว ข่าวร้ายที่สะเทือนใจ ก็ส่งตรงมาจากเมืองหลวง ม้าเถิง บิดาของเขา พร้อมครอบครัวที่เหลือทั้งหมด ได้เผชิญกับชะตากรรมอันน่าเศร้าอย่างไม่คาดฝัน เหตุการณ์นี้ได้พรากศูนย์กลางทางอารมณ์ ไปจากเขาอย่างไม่มีวันหวนกลับ ม้าเฉียว กลายเป็นชายไร้ที่ยึดเหนี่ยว ไร้ซึ่งการสนับสนุนจากครอบครัว ไร้บ้าน ไร้ที่พึ่ง แต่สิ่งหนึ่งที่ยังคงอยู่ คือ หัวใจที่ไม่ยอมแพ้ หัวใจที่ยังคงลุกโชนด้วยไฟแห่งความมุ่งมั่น ที่จะก้าวต่อไป บทเรียนที่สองที่ม้าเฉียวได้รับในครั้งนี้คือ ผู้นำที่แท้จริง ต้องรู้จักการรักษาความสัมพันธ์ให้ดี ต้องเข้าใจธรรมชาติของมนุษย์ และความเปราะบางของความเชื่อใจ และที่สำคัญที่สุดคือ ต้องมองให้เห็นความเสี่ยงจากภายในที่อาจเกิดขึ้นได้ ทุกเมื่อไม่ใช่แค่ชนะบนสนามกลยุทธ์ แต่ต้องชนะใจคน และรักษาความสามัคคีไว้ให้มั่นคงที่สุด
บทที่ สี่ การปรับตัวในสถานการณ์ที่ยากลำบาก และแสงสว่างจากจกก๊ก ปี สองร้อยสิบห้า ถึง สองร้อยยี่สิบสอง หลังจากสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต ราวกับถูกพรากพลังใจไปจากตัวม้าเฉียว เขาต้องเผชิญกับการเดินทางที่ไร้ทิศทาง เขาเดินทางไปยังฮันตง เพื่อขอพึ่งเจียวลั่ว แม้จะเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจในศักดิ์ศรีของตนเอง แต่เขาก็เลือกที่จะยอมรับความจริง เพื่อปรับตัวและอยู่รอด นี่คือบทเรียนแห่งการลดทิฐิที่ยากจะลืมเลือน เพราะความยืดหยุ่นคือจุดเริ่มต้นของการเติบโต และการปรับตัวในสถานการณ์ที่ท้าทายที่สุด ชีวิตในฮันตงไม่ง่ายดายนัก เขาต้องเผชิญกับความระแวงจากผู้คน ความเงียบงันที่กัดกินจิตใจ และการมองด้วยสายตาแปลกแยกจากคนรอบข้าง ราวกับเขาเป็นคนแปลกหน้า ผู้คนยังคงเกรงขามในอดีตอันโดดเด่นของเขา แต่ก็ไม่ไว้วางใจในปัจจุบันที่เขาไร้ที่พึ่ง แต่แล้วโชคชะตาก็นำพาเขาสู่แสงแห่งความหวังอีกครั้ง แสงที่ส่องประกายขึ้นในยามที่เขาแทบจะหมดสิ้นหนทาง จูกัดเหลียง ยอดกุนซือผู้ปราดเปรื่องแห่งจกก๊ก มองเห็นศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในตัวม้าเฉียว ไม่ใช่เพียงแค่ความสามารถในการจัดการกองกำลัง แต่ยังเห็นถึงหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ และความมุ่งมั่นที่ยังคงลุกโชนอยู่ในตัวเขา จูกัดเหลียงจึงแนะนำให้เล่าปีดึงเขาเข้าสู่จกก๊ก
การตัดสินใจครั้งนี้ไม่ใช่เพราะตำแหน่งหรือเกียรติยศที่ม้าเฉียวเคยมีมาในอดีต แต่เป็นเพราะหัวใจที่ไม่ยอมแพ้และศักยภาพที่แท้จริงของเขา ม้าเฉียวได้รับตำแหน่งผู้บัญชาการซ้าย ซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบแนวรบสำคัญของจกก๊ก จากผู้ที่เกือบสิ้นหวัง หมดสิ้นหนทาง กลับมาเป็นเสาหลักแห่งจกก๊ก เขากลับมามีศักดิ์ศรีและจุดยืนที่มั่นคงอีกครั้งในอาณาจักรใหม่ ที่พร้อมจะต้อนรับเขาอย่างแท้จริง บทสรุป ชัยชนะที่แท้จริง คือการเอาชนะความท้าทายภายในตนเอง ม้าเฉียวได้จากไปในวัย สี่สิบหก ปี หลังจากชีวิตที่เต็มไปด้วยการเรียนรู้ การสูญเสีย และการฟื้นตัวอย่างต่อเนื่อง ชีวิตของเขาอาจไม่มีบัลลังก์ให้ครอบครอง หรืออาณาจักรอันยิ่งใหญ่ให้ปกครองอย่างถาวร แต่เขาทิ้งไว้ซึ่งบทเรียนแห่งการฟื้นตัวที่ทรงคุณค่า บทเรียนเกี่ยวกับความยืดหยุ่น ความอดทน และพลังในการลุกขึ้นใหม่จากทุกวิกฤตการณ์ สุขภาพใจสำคัญกว่ากลยุทธ์ใด ๆ ความเครียด ความผิดหวัง และความคาดหวังที่แตกสลาย หากไม่ได้รับการฟื้นฟู สามารถพรากพลังทั้งหมดไปจากเราได้ พลังที่จะดำเนินชีวิต พลังที่จะเรียนรู้ และพลังที่จะก้าวเดินต่อไปในวันพรุ่งนี้ และสุดท้าย ม้าเฉียวคือบทเรียนแห่งการเปลี่ยนผ่าน จากผู้ที่เคยอยู่จุดสูงสุด สู่ผู้ที่เคยอยู่จุดต่ำสุด และกลับมายืนหยัดได้อีกครั้ง ด้วยความแข็งแกร่งที่มาจากภายใน ชัยชนะที่แท้จริงคือการลุกขึ้นอีกครั้ง ด้วยหัวใจที่แข็งแกร่งกว่าเดิม และเดินหน้าต่อไปด้วยความหวังที่ไม่มีวันสิ้นสุด